คุณจิวะสวัสดีมิตรสหายผู้รักการผจญภัยทุกคนครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันแห่งวิญญาณ วันที่เราภูตผีจะออกมาร่วมสนุกกับเรา นั่นก็คือวันฮาโลวีนนี้นี่เอง ผมจึงขอเล่าเรื่องราวชวนขนหัวลุกให้ฟังกัน แต่ก่อนหน้านั้นท่านผู้ชมเคยได้ยินคำกล่าวนี้ไหมครับว่า วันเกิดเป็นวันดี แต่ผีอยากจะเอา คนโบราณเขาเตือนไม่ให้เราออกจากบ้านในวันเกิด มิเช่นนั้นจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าดังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของเพื่อนผม ผมจึงขอแทนตัวเองเป็นเพื่อนของผม เพื่อให้การเล่าครั้งนี้ไม่งงนะครับ เรื่องมันเกิดขึ้นในวันเกิดของผม ซึ่งเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา ใช่ครับ มันคือวันฮาโลวีนนี้นี่เอง ในวันนั้นเวลาประมาณสามทุ่ม ผมกับเพื่อนชวนกันไปสังสรรค์ที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่ง ซึ่งในขณะที่ผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังร้าน ผมเกือบถูกรถชนตายฮะ แต่ผมยังพอมีสติอยู่บ้าง และเบรกได้ทันก่อนที่รถจะชนกัน มิฉะนั้นผมคงเละเป็นโจ๊กไปแล้ว ทุกๆอย่างเป็นไปได้ด้วยดีในวันเกิดของผม ผมมีความสุขมาก มากจนที่สุด แต่ความสุขของผมก็หมดไป เพราะพี่ของผมโทรมาบอกว่าให้ไปรับหน่อย ผมได้แต่บ่นในใจว่าทำไมไม่กลับเองวะ แต่ยังไงผมก็ต้องไปรับพี่อยู่ดี พอถึงที่หมายทุกอย่างมืดจนมองเห็นอะไรไม่ชัด เพราะไฟหน้าร้านของพี่ผมรวมถึงร้านอื่นๆก็ปิดหมด ผมเห็นเป็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บริเวณหน้าร้านที่พี่ของผมทำงานอยู่ ผมจึงคิดเอาเองว่านั่นคือพี่ของผม ผมเรียกให้มาซ้อนท้ายรถตามปกติ แต่สิ่งที่แปลกก็คือ เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ว่าพี่มีทางลัดกลับบ้าน ซึ่งปกติพี่ผมไม่ค่อยคุยกับผมสักเท่าไหร่ พอซ้อนท้ายรถก็จะนั่งเล่นมือถือตลอดทาง แต่ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะผมเองก็อยากรีบกลับไปที่ร้านเหมือนกัน ผมถามพี่ว่าต้องไปทางไหน โดยที่ไม่ได้หันไปถามเธอ พี่ของผมก็ไม่ได้ตอบอะไรนอกจากชี้นิ้ว ผมจึงขับตามที่พี่ผมชี้ แต่น่าแปลกที่ทางมันดูไกลกว่าปกติ ที่ผมขี่กลับบ้าน แต่ผมไม่ได้เอะใจอะไร ก็เลยขี่ตามที่พี่ผมชี้ ทางมันค่อนข้างมืดและเปลี่ยวน่ากลัวเกินไป ผมจึงตัดสินใจหยุดรถ หันไปถามพี่ของผม แต่ยังไม่ทันได้อ้าปากถาม เพราะเมื่อผมหันไปก็ไม่มีใครซ้อนท้ายผมอยู่เลย ผมทั้งงง ทั้งกลัว ทั้งตกใจ ทำอะไรไม่ถูก เพราะตอนนี้รอบๆผมมีแต่ต้นไม้เต็มไปหมด ผมเลยรีบออกจากตรงนั้นก่อน แต่ไม่ว่าผมจะขี่ไปทางไหน ก็ไม่เจอทางออกเลย ราวกับว่าผมถูกขังให้ติดอยู่ในป่าแห่งนี้ และสิ่งเดียวที่ผมนึกออกก็คือพนมมือด้วยความกลัว และตะโกนออกไปว่า อย่าทำอะไรผมเลย ปล่อยผมไปเถอะ ผมจะทำบุญไปให้ หลังจากพูดจบ ลมที่เย็นเยือกก็ค่อยๆพัดผ่านหลังของผมไป ผมตัดสินใจลองขี่ออกจากที่นี่อีกครั้ง ครั้งนี้ออกมาได้อย่างง่ายดาย ผมจึงรีบขับรถกลับบ้านทันที ผมตัดสินใจเล่าทุกอย่างให้แม่ฟัง แม่บอกว่าที่นั่นเป็นป่าช้าเก่าที่ถูกปล่อยทิ้งร้างไปนานแล้ว ไม่มีแม้แต่พระที่จะเข้าไปบำเพ็ญศีลเลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หวังว่าเรื่องราวของผมจะทำให้ทุกคนกลัวจนไม่กล้าออกจากบ้านได้นะครับ อย่างไรก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และขอให้ทุกคนมีความสุข และขนหัวลุกในวันฮาโลวีนกันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จ้าเน มาตาเน บายบายครับ